โอ้กลัวเนี่ยการลองครั้งแรกก็ตื่นเต้นนิดนึงไม่เคยขับใช้ยังไงไม่รู้เลยพี่พอมาเหยียบอ่ะมันก็ค่อนข้างแข็งนิดนึง โอ้ผมไม่ชินนะผมกลัวนะครับทุกคนคือผมไม่เคยขับรถแนวนี้นะครับแล้วมาลองครั้งแรกก็จะเบลอๆมึนๆหน่อยนะครับ
ขับรถซิ่งก็ไม่ค่อยได้ขับแล้วยังแบบว่ามาเหยียบจับพันม้าเลยอีก
โอ้โห
โคตรมันเลยอ่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOB Wongsawat อีกรอบนะครับวันนี้ก็จะเปิดแบบเร็วๆหน่อยนะครับพอดีว่าวันนี้นะฮะผมก็อย่างเพื่อนๆเห็นนะครับใน chapter ที่แล้วนะครับก็ผมมาที่อู่พี่ตู่โคราชนะครับแล้วก็มาทำคอนเทนต์เนาะแล้วก็มาดูรถตัวเองนะวันนี้ก็ยังเป็นวันเดียวกันแหละแต่ว่าเป็นอีก chapter หนึ่งนะครับก็พาไปขับรถเล่นกันนะฮะว่าวันนี้นะผมจะลองขับครั้งแรกแล้วจะรู้สึกยังไงยังไม่เคยขับเลยนะครับแล้วก็ก็เดี๋ยวคงจะไปกับพี่เทสนะฮะ นี่นะพี่เทส
ดีครับ
<laughs> เนี่ยพี่เทส
<laughs>
ให้พี่เทสพาไปเล่นโดรนเล่นอะไรนู้นนี้เล่นโดรนเล่นนู่นเล่นนี่แหละ
ต่อต่อ
แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปเจอกันนะเดี๋ยวขอเซ็ตกล้องเซ็ตอะไรในรถก่อนเนาะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับรอพี่ตู่เซ็ตรถนะครับแล้วก็ให้พี่เทสพาไปชิลที่โคราชสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็การเป็นการลองครั้งแรกก็ตื่นเต้นนิดนึงไม่เคยขับใช้ยังไงไม่รู้เลยพี่
<laughs> ใช่ไหม
เราก็เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ปกติเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็เหยียบคลัตช์แล้วก็ดึง
ดึงนะเพราะพี่เทสก็มีเกียร์แบบนี้เหมือนกัน
ครับแต่แต่ของผมมันเป็น
อีกคันหนึ่ง
paddle shift มันต่างกันแค่ตรงนั้นเฉย
paddle shift แล้ว อ๋อโอเคเพราะว่าเดี๋ยวให้พี่เทสสอนเพราะว่าผมก็ไม่เคยขับเหมือนกันพี่เทสก็เคยใช้นะครับ
คุย คร่าวๆน่าจะใกล้เคียงกัน
<laughs> คร่าวๆนะ <laughs> โอเคตื่นเต้นสุดๆเดี๋ยวรอพี่ตู่แป๊บนึง
อ่ะปรับให้ถนัดก่อนก็ได้ครับกระจงกระจก
กระจกได้แล้วครับพี่ ต้องเลื่อนหน้าอีกหน่อย
อืมเบาะไฟฟ้าด้วยเหรอ
ใช่พี่
เอ้ย แข็งไหมครับ
คัดอะพี่ โอ้โหเมื่อกี้ผมไม่ได้คุยกับกล้องเลย
อ้าว
อยากจะบอกว่า ผมต้องใช้สมาธิมากๆเลยเพราะว่าไม่ได้ขับ
อ่า
รถซิ่งนาน
ใช่ไหม
โอ้ที่พี่เทสไม่เรียกผมไม่ได้คุยกับใครเลยเนี่ย
<laughs>
คลัตช์อะพี่ก็ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าตึงๆนิดนึงเพราะว่า
อ่า
เรียกว่าอะไรดีอะ มันไม่ได้ขับรถซิ่งนานไงพี่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
พอมาเหยียบอะมันก็ค่อนข้างแข็งนิดนึง
ใช่ถ้าถ้าเราขับรถบ้านมันก็จะนุ่มๆนะ
แล้ว ใช่พี่แล้วยิ่งอันเนี้ยมันรู้สึกคลัตช์จะสี่แผ่นครับ
สี่แผ่นเลย
ใช่พี่สี่แผ่น
ก่อน ผมขับสามแผ่นนี้ก็หนักมือหนักเท้าละ
ก็เลย <laughs> อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ก็ค่อนหนักหนักสำหรับผมแต่ว่าผมผมก็เหยียบที่หนักกว่านี้ผมว่าอันนี้กำลังโอเคละ
อ๋อ
สำหรับผมนะ เฮ้ยแต่คลัตช์คลัตช์เขาดีนะ ระระยะปล่อยดีเลยอะ
เดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยปรับตัว
ครับ
ใช่เหยียบคลัตช์แล้วก็นี่ได้
โอ้ไม่ชินเลย
รอบเครื่องน่าจะไม่ได้ น่าจะต้องให้รอบสูงกว่านี้หน่อยแล้วค่อยเปลี่ยนอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อ
ผมว่าเกียร์น่าจะชิดอยู่
ครับ
อ่าเสียงเปลี่ยนแล้ว
โอ้ เสียงโคตรโหดเลยเอ้ยอันนี้ลั่นเท่าโฮลิเจอร์พี่ป่ะครับ
<laughs> พอๆกันนะผมว่าพอเฮ้ยแต่เหมือนเหมือนจะเสียงเข้าเกียร์มันก็แน่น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 ดีแน่นแน่นดี
ใกล้ๆเคียงกัน นั่น <laughs> ดังเหมือนกัน
ดังเหมือนกันแต่ว่าแต่เรื่องของความหอนไม่หอนเท่าอันนั้นนะอันนั้นหอนกว่า
อ๋อไม่เท่าใช่ไหมพี่
เหมือนโฮลินเจอร์มันจะหอนกว่า ได้ไหมได้ไหมหมายถึงแบบว่าถ้าไปเรื่อย
ได้พี่เรื่อยๆได้อยู่ คือก็ไม่กล้าบู๊แต่กลัวพี่
ๆอ่าไม่
มันอันนี้มันถนนนี่ด้วย
ไม่ ใช่หมายถึงว่าเรายังไม่รู้สึกแบบว่าเก่งมากใช่ไหม
<laughs> ก็นิดนึงพี่
เดี๋ยวค่อยๆ relax ค่อยๆ relax
นิดนึงผมว่าหน้ามันไวๆนิดนึงป่ะไม่รู้
อ่า
สำหรับผมอะนะเพราะว่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่
อ่า
ผมรู้สึกมันโยนๆนิดนึงนะสำหรับผมอะ เราจะต้องถามเขาว่ามันเซ็ตได้ไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวขอลองดูหน้าหน่อย
อ่าลอง
ผมรู้สึกว่าหน้ามันไวๆนิดนึงนะครับพี่ หรือว่าผมไปขับรถขับขับขับสี่ใช่ป่ะไม่รู้
อ่า
สกายไลน์ไออาร์สามห้ามันก็มันหนึบไงพี่อันนี้ก็มันคุย
อ่า ใช่พวกนั้นมันมันจะตึงมือเลย
คนละ feel เนาะ
อันนี้มันขับหลังน่าจะ feel ใช่
อันนี้มันจะแบบหน้าจะไวๆหน่อย
อ่า
ผมขอลองแบบโยกเพื่อดูอาการหน่อย
ความร้อนดีเลยอ่ะ
ความร้อนดีใช่ไหมพี่ พี่ตูบอกว่าไดชาร์จมันต่ำไปหน่อย
อ๋อตัวนี้ โวลต์มันได้แค่สิบเอ็ด
กำลังรถนี่มันแบบเกียร์มันเหลือๆมากเลยพี่ เหมือนคือตอนนี้สี่นี่คือแบบ มันมัน มันในนี่น้อยไปอ่ะมันต้องใส่สามอ่ะ
อ่า
นี่ความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้พี่
ไม่ได้ต่อ speed ไว้
แล้วเรื่องกลิ่นเนี่ยพี่ว่ามันกลิ่นมันเป็นไง
ไม่เท่าไหร่นะผมว่า
ไม่ไม่เท่าไหร่ถือโอเคเนาะ
อืมไม่เท่าไหร่ครับ
โอ้แจ๋วเลย เดี๋ยวผมค่อยลองเบรกนี้หน่อยเฮ้ยเบรกโอเค เบรกตรงนี้ก็เป็นเอเลสพี่
เบรกมันดีอยู่แล้ว <laughs> เบรกมันถึงอยู่แล้วผมว่าใช่
เบรกก็ถึงนะ มันไม่กล้าเหยียบพี่กลัว
มันยังไม่ติด boost เลย
ตาละ
นี่มัน vacuum ตลอดเวลาเนี่ย
กลัวกลัว
ลบลบลบศูนย์จุดห้า
คือผมจะบอกคนดูนะครับมันพันม้าเราก็ไม่กล้ากดมั่วตัวเนี่ยพี่
<laughs> ใช่
เสียวนะ
ใช่
มันไม่ได้เหมือนรถบ้านนะพี่เนาะมันแบบนิดนึงมันก็ไปได้เลยอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้คือถ้า boost มาแล้วก็เตรียมรับอาการได้เลย <laughs> เออ
เอาจริงจริง อ่ะต้องกดนิดๆอะไรเงี้ยเฮ้ยเราจะพอทันแสงไหมพี่เราไปตรงไหนดีไกลไกลไหม
ผมว่า
มันไม่ทันเนาะ
ไม่น่าจะทันแต่ว่าเราลองขับเล่นก็ได้ครับอันนี้ก็ขับลอง
ได้ครับ
feel ลองอะไรดูก่อน
นะ อยากลองอยากลองแบบ boost สักสักเกียร์หนึ่งไม่รู้ boost ตรงไหนได้พี่
อ่า
นิดเดียวอะไรเงี้ยอยากรู้เฉย
จริงๆตรงนี้ก็ boost ได้นะเอาแค่เกียร์สามเนี่ย
ดีดีกว่าใช่ไหม
เกียร์เกียร์เกียร์สองเกียร์สามก็ได้ครับไม่ต้องเกียร์หนึ่งหรอกอ๋อแล้วจะออกตัวเลยเหรอ
ไม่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 พี่แค่แบบ boost เบาๆเฉย
<laughs> อ่าถ้า boost เบาๆหัวเกียร์สามก็น่าจะได้เกียร์สองเกียร์สาม
บูทไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดึงต้องดึง
เฮ้ยหมอ ลืมลืมลืม โอ้ลืม
อ่าเดี๋ยว
<laughs> ลืมไปขับไปนี่
เดี๋ยวเกียร์ระเบิดเดี๋ยวเกียร์ระเบิด
โอเคโอเคดีนะยั้งคัดไว้อยู่
<laughs> แต่ว่าเราเออแต่ว่า
<laughs>
รอบเรายังไม่เยอะเมื่อกี้ไม่เป็นไร
โอ้เมื่อกี้บูทมันมานิดเดียวเองนะพี่นะ
นิดเดียว
ผมไม่กล้ากดเลยกลัว
ผมว่าเมื่อกี้แค่ boost สักสามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
มันมันเหมือนมันมันลึกอะนะ
คือ wastegate ยังไม่ร้องเลยครับมันยังไม่คายทิ้งเลย <laughs> boost boost ยังไม่เต็มเลยถ้าถ้ามานั่งเองในรถแล้วจะรู้ว่ามันเสียว
ใช่ กลัวพี่ เสียวเสียวเสียวคือขับรถพันม้าเนี่ยต้องบอกตรงว่าต้องมีสติทุกช่วงเวลาใช่ไหมพี่
ต้อง ใช่
ผมเนี่ยโอ้โหต้องแบบไอ้นี่ตลอดเลยสติ๊กตลอดเลย
แล้วถนนต้องเราต้องมั่นใจด้วยนะ
ครับ
ถ้าแบบเป็นคลื่นอย่างเงี้ยแล้วแบบมั่วซั่วกดนี่แบบ
ไม่ได้เลยเนาะ
อันตราย
อย่างเงี้ยจะเป็นคลื่นอย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับอันตราย
ขับรถพันม้าต้องใจเย็น
เดี๋ยวมัน
<laughs> ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งเขาขับกันกี่พันรอบพี่รถตรงเนี้ย ถ้าบูจะมา
มันมันได้หมดนะผมว่าสี่พันห้าพันก็ได้ครับผมว่าคิดว่าคันนี้น่าจะติดบูท สักแบบ
อืม
หกพันเจ็ดเจ็ดพันขึ้นไปหรือเปล่าเจ็ดหกเจ็ดพัน
เนาะ พี่เทสเคยหลงมาผมมาเมื่อกี้เคยหลงเกียร์ผมไหม
ผมไม่ได้ดู ยังไงนะ
เคยหลงเกียร์ผมไหมเมื่อกี้
ไม่ไม่เคยของผมมันของผมมันไม่ได้ดึงไงของผมมันที่แพทที่มือเลย
อ๋อ อ๋อ
ก็คือมือขวาขึ้นมือซ้ายลง
เริ่มอยากตบมือแล้ว
เออแต่ว่า
โอ้
มือเราจะต้องอยู่ที่พวงมาลัยตลอด
อ๋อ
ก็คือ
ตรงนี้มันก็จะทิกทิกแทนใช่ไหมพี่
ถ้า ใช่อันนี้แบบ
แต่ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยเสียงจะลั่นขนาดไหนเนาะจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะแต่ก็ พยายามจะไอ้นี่นะพูดดังๆนี่ทางนี้มันคือไปไปไหนอะพี่ทางเนี้ย
คนละอารมณ์กัน เดี๋ยวมันจะไปออกเส้นบายพาสที่มีถนนให้ลองครับ
อ๋อ
ก็จะไม่มีรถเยอะแบบนี้
ครับ
เราก็จะ
สบายหน่อย
สบายใจหน่อย
โอเคอันนี้ก็หวั่นๆนะฮะ
เอ่ออันนี้อันนี้เราเอาขับ
ให้ลองนิดนึง
safe safe ไปก่อน
ได้พี่เราขับ safe safe
เราด้วยความเราไม่ชินรถด้วยเนาะ
โอ้จริงพี่จริง
ขับรถซิ่งก็ไม่ค่อยได้ขับแล้วยังแบบว่ามาเหยียบจับพันม้าเลยอีก
โอ้จริง
<laughs> ไม่ได้พันเดียวนะพันสามด้วย
ครึ่ง พันสาม
สามร้อยม้าเนี่ยเรานึกถึงภาพ บี เอ็ม ซิ่งของผมอะสามร้อยม้าเอง
โอ้อันนี้ก็แรงแล้วนะ
อันนั้นยังนั้นยังแบบเออนั้นก็ยังว่าขับสนุกแล้วอันนี้แบบคือความแรงมันเกินเกินรถไปแล้ว
ใช่ มันระดับระดับหนึ่ง ก็หลายๆคนนะครับที่มาถึงแล้วเห็นผมอยู่แต่ในรถเลยเนี่ยก็อย่าเพิ่งงงนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูนะครับว่าเครื่องของผมเป็นเครื่องแบบไหนนะครับบางคนบางคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ย้อนกลับไปดู chapter ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะดูภาพที่ผมขึ้นให้ก่อนนะว่าเครื่องผมประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองดูกันที่บายพาสนะ <laughs> ดูเหมือนขับง่ายนะพี่นะ
ดูเหมือนขับง่ายดูเหมือนไม่เครียดมากเพียงแต่ว่าเรายังเราแค่ยังไม่ชินจังหวะคลัตช์เฉยๆ
ใช่พี่
มันขับได้นุ่มกว่านี้อีกผมว่ามันขับได้นุ่มกว่านี้อีก
ผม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 แอบคิดเหมือนพี่เหมือนกันมันน่าจะขับได้ smooth กว่านี้อะ
ใช่มันขับได้นุ่มกว่านี้ เราแค่ยังไม่ชินรอบเครื่องเฉยๆใช่มันยังไม่รู้แบบรอบที่เหมาะสมไง
จริง ใช่ไม่ไม่ได้ขับมันก็เรียกอะไรนะรถใหม่ก็ต้องปรับตัวใหม่นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้จริงๆเพื่อนๆอ่ะที่มีรถซิ่งนะครับผมก็อยากจะเตือนหลายๆคนที่ได้รถซิ่งมาใหม่นะครับก็พยายามปรับตัวก่อนอย่าเพิ่งไป boost อย่าเพิ่งไปอะไรลองลองขับแบบให้มันชินนะพี่นะ
ใช่
แต่หลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาก็จะงงนะพี่เทส คือใครอะไรเงี้ยพี่เทสก็เล่น อี สามหก ที่เป็นเกียร์
ครับ
sequential นะพี่นะเคยวาง J ใช่ไหมเป็นเกียร์แบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็
ใช่ใช่
จริงๆพี่เทสเคยขับแลมโบด้วยนะครับ
เคยเคยคลายไปแล้ว
<laughs> เคยขับนะ <laughs> เออก็เล่นเล่นมานานเล่นมาเยอะกว่าผมอีกก็อยากให้แกมาช่วยสอนนะครับว่าเราควรจะแบบปรับตัวยังไงอะไรเงี้ยก็
โอ้ย จริงๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก
<laughs> แต่ว่ามันเขาเรียกว่าไงนะ ก็เยอะกว่าผมแล้วกันเอางี้ดีกว่าผมก็อยากให้คนที่รู้เยอะกว่าผมมาช่วยสอนผมแล้วกันอะไรประมาณนี้
เอาเอาเรียกว่ามีประสบการณ์ก่อนเฉยๆไม่ได้เยอะกว่าหรอกผมว่าเราอาจจะรู้ใกล้ๆเคียงกันก็ได้
<laughs> รอบมันต่ำมากเลย เขาตั้ง ratio เกียร์น่าจะแบบไอ้ผมก็พูดตามว่านะรู้ ratio ไม่รู้คืออะไร
ครับ
อ่ะประมาณว่าเหมือนเกียร์ตั้งระยะแบบ ให้มันขับ เกียร์มันยาวมากเลยอะที่ผมขับอะ
ใช่
คือรอบยังเหลือๆมากเลย
อ่ารอบเหลือ เห็นไหมผมพอพอรู้สึกว่าพอรอบเครื่องมันได้อะแล้วเราเข้าเกียร์รถมันจะไม่ค่อยกระตุกใช่
ไม่กระตุกละ ใช่พี่
เหมือนเราค่อยๆปรับตัวรู้รอบรู้จังหวะรอบมัน
ตอนแรกงึกงักงึกงัก
ใช่ใช่ประมาณนี้แหละครับ ต้องปิดแอร์ไหมปิดคอมแอร์ไหมที่ตู่บอก
พี่ตูบอกไม่ต้องก็ได้แต่ว่า
แต่ว่าเขาตั้งไว้แล้วใช่ไหม
ก็ลองลองไม่ดูยังอยู่แถวอู่ไงถ้าไม่ลองไม่ลองไม่ลองปิดดูก็ได้
อ่า
ตรงกันนะพี่
อ่า ดึงนะห้ามห้ามดันนะดึงนะห้ามดันแรงแรง
แรงวะ
นี่ยัง boost แค่นิดเดียวเอง เดี๋ยว
<laughs> บูทนิดเดียวเองอะพี่
ยัง ยัง boost ไม่สุดเลย wastegate ยังไม่ดังเลยนะ
โอ้โหกลัวแล้วอ่ะ
wastegate ยังไม่ดังเลยมันยังไม่ยังไม่ล้นเลย
จริงเหรอ
ยัง boost ยังไม่เต็มเลยครับ
จริงปะเนี่ยเมื่อกี้ก็จะสะบัดแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้สลิปนิดๆไหมพี่รู้สึกไหม
ไม่นะผมว่ายังยังตึงๆอยู่ยังแบบเอายังอยู่ในถนนอยู่
ยังใช่ไหม <laughs> โอ้กลัวแล้วเนี่ย โอ้จริงๆแค่นี้คุณคนทุกคนนะครับคนดูนะครับผมก็กลัวแล้วนะครับเพราะว่ารถมันแรงมากนะ แล้วเด็กๆผมเคยมีประสบการณ์รถขับหลังนะก็เลยกลัวนิดนึง
อ่า
เราก็พยายามปลอดภัยที่สุด
เหมือนกันเราก็เคยมีเหมือนกัน
<laughs> เราก็เลยแบบขอปลอดภัยที่สุดนะอะไรรอบรอบนึงลองเบาๆนะไม่มีไม่มีรถ
ใช่ ตอนนี้ถนนไม่มีรถเลยนะครับ
ไม่มีรถเลย อันนี้อันนี้ไม่รู้มันเป็นคลื่นป่ะนะเดี๋ยวผมรอดูก่อน โอเคผมไปนะ แรงนะพี่
เอาเรื่อง
เมื่อกี้ก็แรงกว่าเดิมหน่อยนะที่ผมกดขึ้นแล้ว
อ่า boost มาแล้วเมื่อกี้ wastegate ลั่นแล้ว
<laughs> ก็แรงเลยพี่
เออ
ไอ้นี่ถือว่าสายเยอะไหม
ผมว่ายังมันยังตรงๆอยู่นะยังไม่ได้มีอาการอะไรนะ
โอเคนะ
ใช่ครับ
โอ้ยคันนี้ก็แรงมากแล้วนะ
ใช่แต่คือ
แค่นี้ก็สวนกระจายแล้วนะ โอ้ยแต่เกียร์สามนี่แม่งร้อยแปดแล้วพี่ นี่ผมยังไม่ได้เข้าเกียร์สามเลยนะเมื่อกี้
อ่า
อันนี้เมื่อกี้เกียร์สองก็น่าจะแบบไม่เกินร้อยประมาณร้อยแหละ
ครับ
ไม่ไม่ได้อยากขับเร็วขนาดนั้น
จริงๆจริงๆถ้า ถ้าเกียร์เกียร์สองเกียร์สามลากสุดเนี้ยเร็วมากแล้ว
เนาะ กลัวเลยพี่
เพราะว่า boost มันมาทีนึงแบบ speed มันขึ้นเร่งอย่างนี้เลย
พี่ได้กลิ่นอะไรไหม
เออมันกลิ่นผ้าเบรกปะ
ฮะ
กลิ่นผ้าเบรก
ผ้าเบรก
อืม อ่ะเดี๋ยวเราจอดก่อนดีกว่าครับเพื่อความชัวร์เช็คดีกว่า
ได้ครับพี่ แต่กลิ่นหายไปแล้วเดี๋ยว ให้พี่ตู่ลองดูก็ได้เนาะ
เออกลิ่นหายไปแล้ว
แต่แอร์ตัดไปนะด้วยผมผมรู้สึกว่ามันตัด
อ๋อมีมีอาจจะเป็นไปได้ว่าเรื่องของคอมแอร์เวลา boost รอบมันเยอะ
อ๋อ
ผมถึงถามว่าถ้าเรา ปิดคอมแอร์ก่อนต้องปิดแอร์ไหมปิดคอมแอร์ไหมที่ตู่บอก
พี่ตู่บอกไม่ต้องก็ได้แต่ว่า
แล้วเขาตั้งไว้แล้ว
ก็ลองลองไม่ดูยังอยู่แถวอู่ไงถ้าไม่ลองไม่ลองไม่ลองปิดดูก็ได้
อ่า เวลาเราจะ boost อะไรเงี้ยเพราะว่าเวลา boost รอบเครื่องมันแบบ
พีท
พุ่งเลยมันมันหมุนแรงมากมันอาจจะสลิปพวกหน้าคลัตช์อะไรเงี้ยครับ
ตัดไม่ทัน อ๋อ
อ่า
อาจจะลองลองปิดแอร์ดู
ใช่ผมว่าน่าจะเกี่ยวอาจจะเป็นที่คลัตช์คอมแอร์ก็ได้
ได้ครับอ๋อคอมแอร์ก็มีคลัตช์ใช่พี่เพิ่งรู้
มีครับมี
อ๋อปกติผมขับก็ปิดแหละแต่เขาบอกว่าไม่ต้องปิดก็ได้เลยเราอยากลองดู
อ่า แต่ถ้า safe ก็ปิดแล้วแหละ
ครับ
เพราะว่าเรา ผมคิดว่าเราไม่ได้ซัดตลอดเวลาขนาดนั้น <laughs> เออ
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วทุกคนก็แสงก็จะเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับก็เดี๋ยว
ลองลองลองขับได้ไหมครับ
ไอ้นะ
อยากลองอยากลอง
พี่เทสลองดิ
อุ๊ย
จอดตรงไหนดีพี่
ขับตรงนี้เลยไม่เป็นไรไม่มีรถหรอก
ไม่เป็นไรใช่พี่มันรถมามาเร็วก็เลยกลัว
ได้ได้ ไม่เป็นไรได้อยู่
เดี๋ยวหาทางไหนดี
อ่ะข้างหน้าก็ได้ครับเนี่ยตรงหลักยูเทิร์นก็ได้
แต่ว่าให้พี่เทสลองขับหน่อยนะ
ผมผมแค่ลองขับแบบแค่แค่ลอง feel เฉยๆนะไม่ได้เหยียบอะไรนะ
<laughs> ได้ได้พี่
เออลองดูว่า
จะจะลองดูนิดนึงก็ได้พี่ผมไม่ไม่ไม่ได้ติดอะไรพี่ แต่ขอปลอดภัยก็พอ
ได้เลย
<laughs> เสียวเสียวเสียว ผมขอข้ามข้ามกันพี่เสียว
ข้ามครับต้องข้ามครับรถนี้ขับ
เอาละครับพี่เทสนะครับก็จะพาผมไปลองขับดูนะครับเป็นคนนั่งอีกรอบหนึ่งนะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
เนียนอยู่นะ
เนียนเนาะ
เออ
เออพี่เทสขับเนียนเลยอะ
ได้ได้ผมว่าได้เราแค่ยังไม่รู้จังหวะเฉยๆ
อ๋อ
น่าจะไม่ชินจังหวะ
ผมไม่ชินนะผมกลัวนะครับทุกคนคือ ผมไม่เคยขับรถแนวนี้นะครับก็มาลองครั้งแรกก็จะเบลอๆมึนๆหน่อยนะครับ
เออเนี่ยเดี๋ยว
คือปกติจะขับแต่รถเกียร์ไปเกียร์ไม่เติ้ลใช่พี่
ต้องขับบ่อยๆ ถ้าถนอมเกียร์ก็เหยียบคลัตช์ช่วยเอานี่แหละครับ
แต่หน้ามันไวๆไหมพี่ รู้สึกว่าไวไหม
เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันครับ
หรือหรือโอเค
ไม่แน่ใจ
อ๋อ
ยังผมว่ามันยังไม่ไม่น่ากลัวนะ
ไม่เข้าที่
ได้ได้อยู่นะได้อยู่เอ้ยใจเย็นลูกพี่
อ๋อ ได้อยู่นะ เบรกดีไหม
เนี่ยเราก็แบบอย่างเงี้ยมันก็ซิ่งได้นะผมว่าโอเคเลย
เออ ไม่ต้องแค่นี้ก็เร็วนะ
โอ้ยแต่เบรกดีมากเลยอ่ะดีจัด
ดีมากเลยพี่เหรอ
อยู่จัด มันดูดเท้ามากเลยเบรก
อ๋อ
เออแต่
แต่ไม่อะไม่กินอะไรดีวะ
แต่ว่าก็ต้อง อะไรนะ
ไปกินไม่อะกินอะไรดีวะ
เอออันนี้อันนี้เดี๋ยว
เอ้ยปิดแอร์หน่อย
ลองปิดแอร์ดู
ถนนอย่างนี้คือห้ามห้ามบูทใช่ไหมพี่
อะไรนะครับ
ถนนแบบท่านลาดยางนี่คือเราห้ามบูทเลยใช่ปะ
ผมว่าแค่นี้มันก็เร็วแล้วนะถ้าขับแบบเล่นๆอ่ะ
ก็เร็วนะยังไม่ได้บูทเลยเนี่ย
เร็วแล้วนะ ยังไม่ได้บูทเลย อ๋อเออมันตึงตึงมือเออ
หน้ามันไวๆนิดนึงนะ
เออใช่ใช่ใช่อ่ะเนี่ยเวลาเลี้ยวรู้เลยว่ามันแปลก
รู้ มันเพราะอะไรพี่
ๆอาจจะต้องเซ็ตช่วงล่างหน่อยอะครับผมว่านะ เดี๋ยวนะเกียร์อะไร โอ้ขอโทษที
เกียร์สอง ลืมเนี่ยพี่
ไม่ผมยังผมยังเอ่อ ไม่ชินรอบเกียร์
อ๋อ
อ่า เวอร์เวอร์กับเรื่องอ่าพวงมาลัยอยู่ใช่ใช่เพราะเออพอมาเลี้ยวขับแล้วถึงรู้ว่า
<laughs> รู้รู้เลยนะ
เออมันจะแบบ อันนี้
มันไวนิดนึง แต่เหมือนมีกลิ่นไหม้เหมือนกันนะพี่นะตอนเนี้ย
มีไหม
มีเป็นกลิ่นอะไรไม่รู้
ปิดคอมแอร์แล้ว
water โอเคปิดแล้วพี่คอมแอร์ ผมเนี่ยกดตรงนี้ละ
อ่า
Full Pace สองจุดเก้า ตอนนี้ทุกคนผมกำลังมึนๆงงๆกับรถอยู่นะครับก็ อาจจะต้องวิเคราะห์ไปด้วยคุยกับคลิปไปด้วยนะครับ ก็โปรดจงเข้าใจนะฮะ
<laughs>
<laughs> ผมเรียนขับคล่องมากเลยอ่ะ ไม่เหมือนผมเลยเมื่อกี้งึกงักงึกงักอะไรไม่รู้
ไม่หรอกเดี๋ยวก็ชินผมว่ากบยังไม่ชินเฉย
เออไม่ชินจริงๆไม่ชินจริง
ๆแต่ว่าเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่ได้บูทก็เร็วแล้วอ่ะ
ๆจริง มันรู้สึกเหมือนกันนะพี่นะไม่บู๊ก็เร็วแล้วอ่ะ
<laughs> มันมามันมา อ่าเอออาจจะต้องเบิ้ลเบิ้ลรอบช่วยนิดนึงที่ผมบอก
อ๋อ
แบบตอนตอนที่เราเข้า
แม่มันแม่มันหัวทิ่ม
อ่าไม่ให้มันไม่ให้มันเสียอาการเนี่ย
อ๋อ
อย่างตอน change เกียร์อะไรเงี้ยครับ
โอเค
แล้วก็เวลาเข้าเกียร์เราก็เติมคันเร่งไว้นิดนึง
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่เหมือนคลัตช์มันไม่ได้เหมือนคลัตช์แบบ รถทำรถบ้านเงี้ยอันนั้นมันมีจังหวะยืดเยอะ
อ๋ออันนี้ต้องเบิ้ลช่วยหน่อย
แต่อันเนี้ย มันเข้าเลยคือพอเกียร์เข้าสับแล้วมันเข้าเกียร์เลยครับ
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เวลาถอดกระเบิ้ล
โอ้โห
โคตรมันเลยอ่ะ
โอ้โคตรแรงเลยพี่ พี่เจขับคล่องจัดเลยเฮ้ยแต่แต่ถ้าให้ผมพูดจริงๆนะโช้คมันค่อนข้างโอเคนะพี่เนาะ
ดีอยู่นะเหลือเหลือแค่เรื่องของพวงมาลัยเอ่อตอนเลี้ยวเฉยๆ
ถือถือว่า ครับ
อาจจะ อาจจะต้องแบบว่าลองเซตดูอะไรเงี้ยอันนี้เรื่องช่วงล่างผมไม่ไม่ไม่ถนัดนะไม่เก่ง
ครับผม ครับเดี๋ยวต้องให้พี่ตู่ดูอีกทีเนาะ
พูดยากเหมือนกัน อาจจะลองลองให้เขาช่วยดูแต่ว่าปิดแอร์รู้สึกว่ารถมัน ลื่นกว่าเนาะ
ลื่นกว่าใช่ไหมพี่
มัน มันไม่ได้ได้กินกำลังเครื่องไงผมว่า ขับดีนะผมว่าขับดีเลย
ขับดีเลยพี่
ขับดีเลยครับดีเลย เหลือแค่จูนพวงมาลัยเลยถ้าถ้าเราคือถ้าเราเป็นสายเลี้ยวอ่ะอาจจะแบบเออไม่ไม่ได้แบบ
<laughs> อาจจะไม่ใช่นี่ ถ้าสายตรงนี่ใช่เลย
ใช่ ถ้าสายตรงมันใช่เลย
<laughs>
อาจจะเขาเขาอาจจะเซตมาแบบให้รถมันตรงมั้งเรื่องของพวงมาลัยอะไรเงี้ยครับ
ตรง ใช่เขาบอกอยากให้มันตรง ก็ผมก็อาจจะต้องศึกษาจากพี่เทสอีกทีแล้วก็อาจจะไปคุยกับพี่ตู่อีกทีเนาะทุกคน ว่าเราอาจจะต้องทำให้มันเข้ามือผมแล้วกันนะ แล้วก็หรือว่าอาจจะต้องปรับตัวเข้าหารถแทนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เสียงในรถดังมากนะครับทุกคน
ประมาณ
ก็อาจจะไม่ได้คุยกับพี่เทสรู้เรื่องทุกคำนะครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> โอ้
มันต้องเบิ้ลรอบช่วยครับ
ต้องเบิ้ลรอบช่วย
ใช่แบบเบิ้ล ไม่กระตุกหรอกผมว่าถ้าเราขับบ่อยๆเราก็ชิน
ก็ชินนะ
ใช่ใช่
กลิ่นกลิ่นไม่ไม่ ไม่รู้ไม่รู้จมูกผมไปแล้วหรือเปล่า แต่ว่ามันไม่รู้มีไหมยังไม่มีเนาะ
มัน มันจางๆอะบอกไม่ถูกอะ
จางๆนะพี่นะ
เออจางๆครับ
นี่นะทุกคนผมนั่งดูจอนี้อยู่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีการบอกเกียร์นะครับ แล้วก็ water temp อะไรต่างๆ ที่ควรจะบอกในนี้นะครับ
แต่ว่าถือว่าดีนะเพราะว่า ถ้าถ้าดูแล้วแบบไม่มั่นใจก็ไม่น่าไม่กล้าเลี้ยวเหมือนกัน
เนาะ
ผมยังไม่ได้ติดบูทเลยรถมันเร็วมากเลยนะ
ใช่ ที่ผมบอกพี่อะว่า เฮ้ยมันรู้สึกเร็วแล้วนะพี่
ใช่
<laughs> โอ้แค่นี้ก็เร็วแล้วนะ <laughs> โอ้สุดยอดทุกคน
เรารู้สึกว่าอันนี้คือผมยังไม่ได้ไม่ได้ขึ้นบูทเลย
จริง
ยังไม่ได้เสียงเพื่อนเกตเลย
จริง กำลังมันเหลือมากๆเลยนะพี่คันนี้
เขาเรียกว่าเหลือเกิน
เหลือ <laughs> เหลือเกิน
เหลือเกิน
<laughs> โอ้
จริงๆตอนขับแบบเจ็ดแปดร้อยม้ามันก็แบบนั่นผมก็ใช้ไม่เคยหมดเหมือนกัน
เนาะ ตอนที่ผม
แต่ว่าแต่ว่ากบกับกบกบขับเล่นได้เลยสไตล์เนี้ยไม่ไม่ไม่ต้องแบบว่าไปเปลี่ยนโบให้เล็กลงอะไรหรอกผมว่าได้ขับได้
ได้เลยใช่ไหมพี่เพราะว่าผมจะเล่าให้ฟังนะครับทุกคนตอนแรกเนี่ยผมอะปรึกษาพี่เทสทุกวันเลยนะว่าเฮ้ยพี่ไอ้เทอร์โบใหญ่เนี่ยจะขับได้ไหมนะครับ
ได้ได้
ก็คืออันนี้พี่ตู่เซ็ตมาให้เลยนะครับ เป็น เครื่องเนี่ยสามจุดสี่ลิตรนะครับ แล้วก็เป็นเทอร์โบเอ่อ เบอร์อะไรนะ เบอร์อะไรสักอย่างลืมลืมลืม
แปดอะไรแปดอะไรสักอย่างหรือเปล่า
อะไรสักอย่างเป็นเบอร์ใหญ่ๆหน่อยสำหรับพันสามประมาณเนี้ครับผมก็คือ boost ตอนต้นๆอะไรเงี้ยคือมาไวมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ boost มาช้านะ แล้วก็ตึงดีตลอดเลยนะครับ แต่ ผมอาจจะต้องปรับตัวหน่อยโทษทีนะของเรามีกล้องมุมเดียวนะครับ ก็ไม่มีทุนนะ <laughs> ในการซื้อกล้อง
สนับสนุนได้
<laughs> ก็สนับสนุนกันได้นะครับ
ใช่ไหมครับ
ก็จะได้มีหลายๆมุมให้เพื่อนๆดูนะครับ เอ่อก็ยังไงนะฝากกดไลค์กดแชร์กดเยอะๆไปนะ
ไม่แต่เกียร์เขาดีอ่ะผมว่าเกียร์เขาดีเลย
<laughs> ดีเลยใช่ไหมพี่
ดีเลย
ถ้า feeling กับโปรดินเจอร์นี่คือก็คนละ feel ใช่ไหมพี่
คนละคนละ feel กันครับอันนั้น ผมไม่เคยเล่นแบบตัวดึงของ Hollinger ไงครับมันเป็น paddle shift แล้วเป็น
อ๋อ
air shift แล้ว
ครับ
คนละอารมณ์กัน
ครับ
เนี่ยเราก็ขับธรรมดาได้เนี่ยขับแบบ ปกติได้เลยนะผมว่าไม่เหนื่อยนะคลัตช์มันคลัตช์มันนุ่มเลยแหละ
นุ่มเลยนะ
ผมว่าเขาว่านุ่มเลยนะ
ผมว่าไม่ได้ขับรถซิ่งนานไงพี่แบบว่าขับมีคลัตช์ล่าสุดที่ขับมีคลัตช์ก็อันคันอาร์สามสองแล้วกันแต่ทุกคนไม่เคยเห็นหรอกเดี๋ยวไว้เดี๋ยวพาไปดูก็มันประมาณเจ็ดร้อยม้าแล้วตอนตอนพี่พีเทสบอกว่าไอ้รถเจ็ดร้อยม้าเนี่ยขับก็ขับไม่หมดนะนี่จริงตอนผมขับก็ยังขับไม่หมดเลยก็เลยกลัวคันนี้ก็เลยขับช้าหน่อย
อ่า อ่า จริง
<laughs> โอ้แต่แรงมาก ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะทุกคนมันก็จะเงียบๆหน่อย มันเอ้ยมันก็จะมืดๆหน่อยเบลอร์ทุกคนพอดีเมื่อกี้กำลังคิดอยู่ว่าแอร์ทำไมมันไม่เย็น
ตอนนี้ตอนนี้ไม่เย็นแล้วใช่ไหมแอร์
ใช่พี่
น่ารู้แล้วอะไร
อะไรพี่
น่าจะคอมแอร์
แอร์ พอแอร์ไปเหรอ
น่าจะคัดคอมแอร์ใช่ครับเป็นไปได้
โอเคก็จะได้ลองถูกไง
เพราะถึงผมถึงบอกไงว่าเราเราปิดคอมแอร์ก่อนไหมตอนเราลองอะไรเงี้ยเออเพราะว่ามันรอบเครื่องค่อนข้างแรงอ่ะรถมันฟาดแรงมากเลย
อ๋อ อ๋อ ผมก็เลยอยากรู้ไงพี่พี่ตู่บอกว่าไม่ต้องปิดเอาโอเคแต่คราวหลังก็จะได้ปิด
อ่า ได้
จริงๆอะผมไม่คนปิดตลอดนะทุกคนแต่แค่อยากลองอยากรู้อยากลองของลองของ
อ่า แค่อยากลองแค่อยากลอง ได้ครับ
โอเค
จริงๆผมว่าเขาน่า
อันนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่อู่นะพี่เนาะ
ได้ครับเขาน่าจะตั้งไว้แล้วแหละเพียงแต่ว่า ปัจจัยเรื่องของแบบ
ครับ
ลดความแรงรถอะไรเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ ชัวร์เลยเนาะแอร์พังแน่เลยพี่
น่าจะใช่
เต็ดนะพี่ <laughs> เหม็นเลยอ่ะ
นิดนึง
โอเค ก็ให้พี่ตู่ service อีกรอบหนึ่ง
ใช่เลย คอมคอมแอร์ลูกเท่าไหร่สี่พันห้าพันนะไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไม่รู้
<laughs> ลองก็อยากลองไง เออโหเรียบร้อยเลยนะทุกคน คอนเทนต์ในคอนเทนต์นะครับ
คอนเทนต์ เพื่อนๆได้กลิ่นไหมครับแน่
ก็เดี๋ยว <laughs> ทุกคนได้กลิ่นเหมือนผมไหมฮะ
ทุกคนได้กลิ่นไหมครับ
ไม่ไหม้หน่อยนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่อู่นะครับ แล้วก็ไปพี่เขาเช็คอะไรเรียบร้อยก็ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเราไปเข้าที่อู่อีกรอบหนึ่ง
ขับง่ายเลยนะผมว่าขับขับง่ายขับง่าย
ขับง่ายเนาะ
ง่ายกว่าที่เคยขับมาเยอะ รถรถไอ้ผมตอน สองเจ ยังขับยากกว่านี้อีก
อ๋อ
ผมว่าเป็นเพราะว่า สามจุดสี่ มั้งทำให้แบบ กำลังมันมีเยอะอะช่วงแบบช่วงต้นมันมันมี
อ๋อ
torque มีอะไรเยอะไง
อ๋อมันไม่มีช่วงแหลกเยอะใช่ไหมพี่
ทำให้รถมัน มันไม่มีแหลกเลยนะจริงๆถ้าถ้าจุ่มเท้าลงไปบูทก็มาแล้ว
อ๋อจริงจริงจริงอันนี้จริงเลย
แต่เราเมื่อกี้ผมลองมันไม่ได้บูทเลยนะแต่คือรถมันเร็วมากเลยคือมันมันไม่ มันไม่แบบรู้สึกว่าแบบ อืดอะไรเงี้ย
ครับ ก็เพื่อนๆนะครับ หลายๆคนนะครับที่อยากลองทำรถประมาณนี้ก็ฟังพี่เทสได้เลยนะ ผมก็ไม่ใช่คนอวยรถตัวเองนะ ก็ลองให้คนอื่นฟังดูนะว่ารถใครหลาย ๆ คนที่อยากทำรถประมาณนี้ก็ลองฟังดูว่าคนจะชอบไหมอะไรประมาณนี้เนาะ โอ้ร้อนมากเลยครับพี่ <laughs> แอร์เสีย โอเค ถึงอู่แล้วร้อนมาก พี่โต ผมไปลองซัดนิดหน่อย แล้วก็แอร์ ได้กลิ่นไหมปะ น่าจะแอร์ไป <laughs> แอร์ไม่เย็นแล้วตอนนี้ ให้พี่ตู่ดูนะว่ามันเป็นอะไร
น่าจะแอร์มันตัดอยู่นะแต่คันเร่งไม่น่าถึง
มันมันตัด แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนนี้แอร์ไม่เย็นแล้วพี่ เดี๋ยวพี่ตู่ดูหน่อยว่าเป็นที่อะไร อืม
นี่ไปแอร์ไหม
อะไรนะพี่
เปิดแอร์
เปิดแอร์ เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่พี่เดี๋ยวผมดูอีกรอบนึง อันนี้เปิดแอร์แล้วพี่ สรุปว่าเป็นที่แอร์ใช่ไหมพี่ <laughs> เรียบร้อยก็เดี๋ยวให้พี่ตู่ลองดูว่ามันเป็นที่อะไร
เอาร้อนดีว่ะ
แต่ความร้อนดีนะ โอ้ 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 โอ้
ได้คอนเทนต์แล้ว
หูแตก <laughs> โอ้แรงมาก โอ้ ถ้าอย่างนี้เราต้องเราต้องกดปุ่มอ่ะพี่
มีปุ่มกด ลื่นไหมรถ
เลื่อนดิขับดีเลย
แต่แต่ขับไม่ติดบูทก็ก็แรงแล้วนะหมายหมายถึงว่าคือแบบกำลังมันเยอะเออพวก
กำลังมันเยอะ
torque พวกอะไรเงี้ยมาตลอดเลย
อืม
เกียร์เงียบกว่าโฮเลเจอร์ไหมเงียบกว่านะ
สุดยอด โคตรโหด แต่ขับดี โอเคเลย
จบไป
มันมีแค่ข้างหน้านิดหน่อยพี่ที่เราถ้าเกิดว่าหน้ามันจะไวๆนิดนึงเราต้องตั้งไหมหรือไม่ต้องละ หรือว่าต้องต้องท่านี้
มันเป็นยางสปอร์ต แต่สปอร์ตหน้ามันไวอยู่แล้ว
อ๋อหน้าจะไวนิดนึง โอเค ก็ต้องปรับตัวนะครับ ลองดูลองดู เดี๋ยวให้พี่ตู่ดูอีกทีนะว่าเป็นที่อะไรนะครับพี่ตู่บอกว่าน่าเป็นที่หน้าคัดคอมนะ
ไม่ใช่ คือ อาจจะครึ่งนึงแล้วมันฟาดอ่ะ
อ๋อ
ว่าต้องตั้งตามบูธอยู่
อ๋อ โอเค อาจจะเป็นที่ ที่เขาตั้งใน Max Total ของการเหยียบใช่ไหมพี่มันก็เลยไม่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 ทำงาน นี่นะ ไงพี่ขับโอเคนะ
มันเลยครับ
โชคโอเคไหม
<laughs>
โชคเฟียวไหม
ขับดีเลยนะผมว่าขับดีเลยขับแบบ
เขาจะเอาแต่แบนแบน เอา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 ความจริง
โอเคแต่
ถนนบ้านเรา
แต่เมื่อกี้บอกพี่เทสอยู่เฮ้ย ขับดีเลยนิ่มเลย
เฟียวนะโชค
โอเคเลย
เชื่อดิได้ลองขับนะ
เวลาเวลาเวลาขับต่อเกียร์ผมว่าขับเออขนาด smooth ดีนะแบบเวลาเข้าเกียร์
อืม
นี่ขนาดโชคยังไม่ได้ run-in อ่ะ
โช้คไม่ run-in ใช่ไหม
อ๋อต้อง
มันถ้า run-in มันก็จะนิ่มกว่านี้มันจะดีกว่านี้
แมนโล มีนี่
อ๋ออ่ะแล้วสรุปเมื่อไหร่พี่มันมันเป็นที่อะไรพี่
หน้าคัดคอมแอร์
หน้าคาคอมแอร์อ่ะเราอาจจะตั้งแบบที่ว่าไม่ดีใช่ไหมหมายถึงว่าตั้งไม่ถูกกับคนขับแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดพี่ขับก็จะไม่เป็น
เป็นงี้ ผมตั้งไว้เจ็ดสิบ แต่เมื่อกี้ขากบอาจจะอยู่ห้าสิบ
อ๋อ อ่า
แต่ boost มันไปละ boost มาละ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตั้ง condition ใหม่เป็น boost แทน
โอเค โอเคแจ๋วเลยพี่ <laughs> ก็เพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะ ผมก็ไม่กล้าเหยียบเยอะนะ พี่ตู่ก็เลยน่าจะรู้สไตล์แล้ว เดี๋ยวให้เขาจับให้เข้าสไตล์เราก็น่าจะหาย <laughs> รู้เรื่องนะฮะ <laughs> โอเค ก็วันนี้จบคลิปเท่านี้ดีกว่า เพราะว่ารถก็พังแล้วเนาะ
ไม่พัง
ก็เดี๋ยว <laughs> ไม่หมายถึงว่ามันมีจุดที่ต้องแก้ไขเราก็ขับต่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็คลิปก็น่าจะยาวพอสมควรแหละ ก็ไม่ได้ยาวไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปเที่ยว รอบหน้าคงจะที่กรุงเทพแล้วแหละ หรือว่าแถวแถวชลบุรีเนาะ ก็เดี๋ยวไงทุกคนก็เจอกันนะครับ ก็ขอบคุณครับพี่เทสไว้เดี๋ยวรอบหน้าไปเจอกันพี่เที่ยวที่กัน
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนรถพี่เทสเสร็จเดี๋ยวพาไปดูรถพี่เทสนะครับ ก็เป็น
ได้
อี สามหก
อี สามหก
คูเป้ ชุดใหญ่
Empower นี่
M นี่เออ M Power นะ
คุย
ชุดใหญ่ <laughs> ชุดใหญ่ทำเป็นร้านเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้เลยเนาะไงก็เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
They call me a god. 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 Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.